ทำกับข้าวค่ะ
เออไม่ได้เอากาตำรวจเอา
ผัดเป็ดบนยอดดอยวาวีค่ะ
กามาเลย
เฮ้ยดอยอะไรวะพะเนินขี้ค่ะ
โกหกป่ะเนี่ย ไม่เอาพูดดีๆดิ
กลัวอะไรอ่ะพะเนินขี้อ่ะก็ดอยพะเนินขี้อ่ะ
ทำให้ดีเนี่ย
วันนี้วันที่ ที่อะไรวะไอ้นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดกุมภา มาพะเนินขี้หมู่บ้านกะเหรี่ยง
เข้าไปได้ไง
สุดสุดชายแดนสุพรรณด่านช้างค่ะ
อุทยาน
อุทยานแห่งชาติผู้เตย
แล้วทำไมมาอยู่คนเดียวอะคะ คนอื่นเขาไปไหนกันหมดนะคะ
อ๋อเราเป็นกุ๊กค่ะวันนี้สมัครเป็นกุ๊กค่ะ
สองคนจะเล่นอะไรกัน
กุ๊กกิตติมศักดิ์ค่ะ อร่อยมากนะคะเนี่ย หอมหอม
หอมนี่กับข้าวหรืออะไรคะ
ขี้ไหม กับข้าวค่ะคนถ่ายนะเหม็นเหม็นเฮ้ยเต็มข้าวล้นข้าวล้น เฮ้ย ไอ้นั่นไปไหน
นี่ใครคะเนี่ย ผู้ช่วยกุ๊กเหรอคะเนี่ย
สารพี
ผู้ช่วยกุ๊ก
พี่เสมทำอะไร
ผู้ช่วยกุ๊ก
ผู้ช่วยกุ๊กผู้ช่วยกุ๊ก
โอ้โห
ดูอะไร
ผู้กองผู้กอง
นี่ผู้ช่วยกุ๊ก
เตยไปล้างเอาไปล้าง
เนี่ยผู้ช่วยกุ๊กคนสำคัญเลยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
เฮ้ยเอา เบียร์ไปคนๆหน่อย
นะ
อ่าเดี๋ยวจัดการเองไม่เป็นไร
ไปล้างมือ